อุมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ หนูก็อยู่ที่กลางป่านะคะ อยู่คนเดียวค่ะตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้มานอนในกระท่อมนี้นะคะ กระท่อมเนี้ยก็จะมีญาติพี่น้องหนูอะค่ะ จะนอนที่นี่นะคะ ก็อยู่กลางป่ากลางดอยเลยนะคะ มีหลานเดียวนะคะ แล้วก็เงียบมาก ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหม แล้วก็อยากจะบอกว่าหลังคานะคะ ก็จะมุงด้วยใบตองกอนั่นเองนะคะ ก็เป็นกระต๊อบเล็กๆเก่าๆหลังเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยก่อนนะคะ ตอนที่พ่อหนูอ่ะก็จะเกิดที่นี่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะภาษากะเหรี่ยงก็จะเรียกว่าแดนหล่อของพ่อนะคะ ของพ่อพ่อจะอยู่บนนู้นนะทุกคนเห็นไหมอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไม่น่าจะเห็นนะคะ มันจะอยู่บนข้างบนภูเขาลูกเนี้ยที่หนูชี้น่ะ มันจะอยู่ข้างบนนี้นะคะ เมื่อก่อนพ่อหนูอ่ะเกิดที่นี่นะคะ เกิดที่นี่แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ห้วยปงการค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกิดที่เนี่ยบ้านเนี่ยก็จะมีแค่สี่หลังนะคะสี่หลังห้าหลังประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นหลังเล็กๆประมาณนี้นะคะ อยู่กันแบบประมาณ5ครอบครัวนะคะ หลังเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็จะหาดูยากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ แบบมุงหลังคาด้วยใบตองกอแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบห่างไกลความเจริญนะคะ ตอนนี้บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ คือวิวภูเขาด้านหลังหนูเนี่ยคือสวยมากๆค่ะอยากจะบอกว่าอากาศคือหนาวมากๆ แล้วก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่มดจะไม่อาบน้ำนะคะ เพราะว่ามันหนาวจริงๆค่ะ เหมือนน้ำมันอยู่ในตู้เย็นอะตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเนี่ยน้ำที่ไหลอยู่เนี่ยคือต่อจากอะไรนะคะ เขาไม่ได้ต่อจากท่อประปานะคะเขาต่อจากไม้ไผ่นะคะ เป็นความคิดวิถีดั้งเดิมของชนเผ่าหรือว่าคนบนดอยนั่นเองค่ะ ต่อมาจากภูเขานะคะ ให้ไหลตามแบบไม้ไผ่อะค่ะ คือมันต่อมาไกลมากเลยนะคะ แล้วน้ำมันก็มาถึงนะคะ ไปค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ดูสิ น้ำไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บพับพับนี่ค่ะ ทุกคนคือเขาใช้จากอันนั้นจริงๆนะคะ ไม้ไผ่จริงๆนะคะเขาต่อมาจากไม้ไผ่เนี่ย ไม้ไผ่เนี่ยเขาจะเอามาต่อกันเหมือนท่อประปาค่ะ แล้วที่มันเป็นป้องเป็นป้องน่าจะแบบทำให้มันแตกนะคะ เนี่ยให้มันแตกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำผ่านมาก็คือมันยาวมากนะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วยตอกค่ะ ตอกก็จากไม้ไผ่นั่นแหละค่ะ ดูสิต่อเหมือนท่อประปาเลยค่ะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ดู ดูค่ะ นี่ แล้วก็ไปถึงตรงนี้เลย ตรงนี้เขาก็จะปลูกผักเอาไว้กินนะคะ นี่ขึ้นแปลงไว้แล้ว นู่นก็จะเป็นมุ้งไมโครเวฟนะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมกล้องอะไรวะเสาโทรทัศน์อะค่ะ มันอยู่ตรงนู้นนะคะ ดู กระต๊อบเล็กๆกลางป่านะคะ นี่ น้ำใสมาก แล้วก็เย็นมากนะคะ เนี่ย ว้าว มันใสแล้วก็มันเย็นจริงๆอ่ะเนี่ย ทุกคน เนี่ยทุกคนใสมาก สามารถใช้ได้จริงแล้วก็กินได้จริงนะคะ น้ำตรงนี้นะคะ ดูสิ ทุกคนคะตรงนี้นะคะญาติหนูก็ปลูกผักไว้กินนะคะ มารดน้ำตอนเย็นค่ะ แล้วมีลูกๆ2คนนะคะ ตัวเล็กมาก หัวปีท้ายปีนะคะ น่ารักมาก <laughs> เอ้ย บ๊ายบาย เออ น่ารักมากๆนะคะ ปีเขาเก่งมากสองคนเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่ไว้กินไว้อาบนะคะ สามารถกินตรงนี้ก็ได้อาบตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หนูก็จะกลับไปอีกกระท่อมหนึ่งนะคะ คือใช้เส้นทางนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ได้เถอะยะบ๊ายบาย ได้บ๊ายบายบ้านนะฮะบ๊ายบาย เออบ๊ายบายจูโซว่ะจูโซเออบ๊ายบายแหละได้เลยนะจ๊ะเออบ๊ายบายฮะได้เลยเนอะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายกะกะเอ๊ะแม่กำลังตักน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ รดน้ำต้นไม้ เอ้ยรดน้ำผักค่ะ